แต่พี่ใจดีนะให้ลูกน้องถือของหมดเลย
อืม
แต่เมื่อกี้เนี่ยมันแค่สั่งสอนมันตัวผมเป็นเพื่อนได้ยังไงแหละใช่ไหมล่ะพี่
อืม อืม
ผมดูแล้วพี่ไม่ผิดหรอกไอ้นั่นน่ะมันหาเรื่องเอออันนี้บ้านพี่อะ
อ้าวนี่นี่นี่ นี่ห้องเช่า มีห้องกลางกับห้องริมสุดเนี่ยว่างไปไปไปเลือกเอาริมสุดเองเลย
อืมมีสองห้อง
อืม
เออ ก็พออยู่ได้นะพี่นะเออคิด
อย่างดี
คิดค่าเช่ายังไงครับ
ล่วงล่วงหน้าไม่ต้องเฟอร์นิเจอร์ไม่ไม่มีแต่ที่เดือนขอตรงตรงเวลานิดนึง
อ๋อ โอ้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาขอบคุณพี่มากเลยครับ
ไหว้พระไหว้พระ
เอาครับครับผม อ๋อเดี๋ยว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  คือว่า มีธุระอยากจะรบกวนพี่สักนิดครับ
เอาสสตังค์ไม่ได้เอาวันนี้
อ๋อไม่ใช่เรื่องนั้นผมอยากจะได้นามบัตรครับเผื่อมีใครมารังแกจะได้โทรหาพี่
นามบัตรไม่มีจดเอา ได้ไหม
โอ้ปากกาก็ไม่มีกระดาษมีแต่ผมจำได้พี่ผมจำได้
จำเอา
ได้ได้ได้ครับ
อ่า ศูนย์
ศู นย์ศูนย์
แปดแปดเก้าเก้า
ศูนย์แปดแปดศูนย์แปดเก้าเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองสอง
เจ็ด เจ็ดสอง สอง
ศูนย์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 
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์
โอ้
สี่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 หก
สี่ สี่ หก
หกหกหก
โอ้ ยหกเออ
ศูนย์ศูนย์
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 ศู
ศูนย์
นย์ ขอบคุณมากครับ สัตว์ ให้เบอร์มาให้กูโทรกี่เครื่องเนี่ย ศูนย์เยอะเหลือเกินโทรหาพ่อมึงเหอะ